สวัสดีนะครับ วันนี้พามาดูบล็อกลมกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นบล็อกลมที่ใช้กับตัวปั๊มลมนะครับอ่าวันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันนะครับ ตัวบล็อกเขาให้มาทั้งหมด สิบ ลูกนะครับผมมีตั้งแต่เบอร์ เก้า นะครับถึงเบอร์ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ เป็นเหล็ก ซี อาร์ วี อย่างดีเลยนะครับผมอ่านี่นะครับ แล้วก็มีข้อต่อยาวให้ด้วยนะตัวนี้จะตัวนี้จะเป็นข้อต่อยาวนะครับ ก็เป็นเหล็ก ซี อาร์ วี นะครับหนาๆแบบนี้เลยแข็งๆแบบนี้เลยนะครับ ก็อุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับ ตัวหลอดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกเอาไว้หยอดน้ำมันนะครับ ก็เวลาเราจะใช้ใช้งานนะครับ แนะนำหยอดก่อนนะครับ สองถึงสาม หยดนะครับ ตัวนี้อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้อต่อนะครับ ที่เขาให้มาสองอันนะครับอ่าก็ อ่าเกือบลืมนะครับ ตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องนะครับนี้เลยนะฮะ ก็ปรับซ้ายขวาตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ตัวด้านล่างนะครับ ปรับ speed ตรงนี้นะครับผมก็ดันเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ ปรับได้สี่ speed นะครับ ปรับได้สี่ speed นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะต่อกับสายลมนะครับอ่าก็ก่อนใช้งานอย่างที่ผมบอกหยอดน้ำมัน สองถึงสาม หยดก่อนนะครับอ่า นี่เลยนะครับ ตัวหัวก็จะเป็นขนาดสี่หุนนะครับ สามร้อยสี่สิบ นิวตันนะครับผมตัวนี้ สามร้อยสี่สิบ นิวตัน แล้วก็ speed นะครับลูกค้า เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะครับ speed เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะครับอ่าก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ สองจุดสอง กิโลนะครับ รับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ตัวนี้นะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้อ่าก็ถ้าลูกค้าสนใจจะซื้อสินค้า สามารถทักแชทหาผมได้เลยนะครับผม หรือคลิกที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ